สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซีกับอาจารย์เมเปิลวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราหรือเปล่า เมื่อใดก็ตามที่เรารักษาพลังงานดีๆของเราเอาไว้ สิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาเราแน่นอนค่ะ หลายคนกำลังสับสนในชีวิต หรือมีปัญหาที่ไม่สามารถที่จะปรึกษาใครได้ บางปัญหาก็ยืดเยื้อมานาน ซึ่งส่งผลให้ชีวิตของคุณนั้นมีความสับสน ไม่รู้จะไปทางไหนดี จะเดินหน้าต่อก็กังวล จะไปซ้ายก็ไม่ได้ จะไปขวาก็ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่รู้ว่าข้างในใจยังสามารถจะเดินต่อได้ ความสามารถเรายังมี รู้ว่าเรามีของดีบางอย่างอยู่ข้างในแหละ เดี๋ยววันนี้เราลองมาถามไพ่กันนะคะว่าสิ่งที่คุณเจอน่ะ มีอะไรจะแนะแนวทางให้คุณได้บ้างไหม พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วปะไปเลือกไพ่เลยค่ะ
ของทุกชิ้นที่ออกไปจากทางร้านของเรา เราจะปรับพลังงานโดยใช้คลื่นแห่งสมาธิ เพื่อให้สิ่งที่คุณได้รับเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ปรับพลังงานแล้วส่งต่อถึงคุณที่เป็นเจ้าของ ถ้าท่านใดสนใจสนับสนุนทางช่องของเราทักข้อความมานะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ หรือว่ากระเป๋าตังค์มันดาล่าเป็นลายดอกไม้นะคะ มันดาล่าก็คือพลังงานแห่งจักรวาลนั่นเอง มีช่องใส่เงินกว้างขวางนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่บัตรด้วยนะคะ หลายช่องเลย เป็นลายมันดาล่าแบบนี้นะคะ และสินค้าทุกอย่างที่จะส่งออกทางร้านเนี่ย เราจะปรับพลังงานของสินค้าให้เข้ากับพลังงานเจ้าของก่อนนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ inbox มาก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้ปรับพลังงานก่อนส่งถึงมือคุณนะคะ มาเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะว่า ตอนนี้พลังงานคุณเป็นยังไงบ้าง สับสนเรื่องอะไร หรือว่ามีปัญหาอะไรที่บางทีมันบอกใครไม่ได้ คิดคนเดียวมันก็วนไปวนมาวนไปวนมา หาทางออกไม่เจอสักที แต่ทั้งๆที่คุณก็รู้แหละว่าคุณก็มีของดีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะ แต่คุณเอามันออกมาใช้ไม่ได้อะใบแรก Seven of Cups Queen of Wands ทำงานหนักมาเยอะนะ Page of Pentacles Five of Wands เบื่อหน่ายและเซ็งสุดๆเลยค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้ ถ้าให้ดูจากตามหน้าไพ่นะ พลังงานคุณตอนนี้นะ ทั้งเบื่อหน่ายทั้งเซ็งแบบสุดๆเลยอะ ทำงานก็คือทำเพื่อจะได้มีรายได้ มีเงินมาจ่ายค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน คือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า แรกๆเนี่ยงานเนี้ยที่คุณกำลังทำอยู่มันก็ดูมีความสุขดีนะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นรูทีนของชีวิตเป็นวงจรเดิมๆซ้ำๆคุณชอบความท้าทายความตื่นเต้นบางทีชีวิตมันราบรื่นราบเรียบเกินไปณตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าคุณเริ่มเบื่อเริ่มหน่ายอ่ะอยากหาอะไรใหม่ๆทำอยากมีอะไรใหม่ๆในชีวิตบ้างไม่ใช่ไม่ดีนะชีวิตตอนนี้ค่อนข้างจะดีแต่บางทีมันดีจนราบรื่นเกินไปมันไม่มีความตื่นเต้นในชีวิตเลยอ่ะและตัวคุณเองคุณก็รู้ด้วยนะว่าคุณมีความสามารถอะไรหลายๆอย่างที่คุณอยากทำแต่ละคนมันก็มีเงื่อนไขในชีวิตต่างๆกันไงทำให้สิ่งที่เราอยากทำอยากลองทำแต่มันก็ไม่ได้ทำอ่ะเงื่อนไขในชีวิตอันนั้นของคุณคืออะไรเป็นเงื่อนไขจริงๆไหมหรือว่าเป็นเพียงข้ออ้างเงื่อนไขเรื่องเงินนะคะใบแรกนะคะ The Empress Two of Wands King of Wands Seven of Pentacles เงื่อนไขของคุณนะคะที่ทำให้คุณไม่สามารถทำได้อย่างที่ต้องการจริงๆก็คือเรื่องเงินทุนการเงินสรุปก็คืออาจจะมีทุนน้อยหรือว่าบางบางคนพอจะมีอยู่แหละแต่ว่าถ้าลงไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงเพราะนั้นเนี่ยคุณก็ไม่อยากเสี่ยง เงื่อนไขที่คุณไม่สามารถที่จะทำตามความใฝ่ฝันของคุณได้ก็คือการลงทุนการเงินกลัวลงไปแล้วมันถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิดความเสี่ยงมีสูงคุณกลัวว่าจะแบกรับความเสี่ยงอันนั้นไม่ไหวหรือบางคน การเงินไม่พอจะไปขอกู้ไปขอยืมก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความเสี่ยงถ้าไม่ลองก็ไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าลองลงทุนไปปุ๊บมันไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ มันมีปัจจัยความเสี่ยงเยอะแยะการเงินนะคะทำให้คุณเป็นปัญหาแล้วก็เป็นสิ่งที่ขวางกั้นไม่ให้คุณทำตามทางที่คุณอยากจะเดินได้แล้วปัญหานี้จะแก้ด้วยวิธีอะไร หรือว่าจะมีทางออกทางไหนมีใครจะช่วยไหมหรือว่าจะเจอปาฏิหาริย์อะไรในชีวิตก็ไม่แน่นะคนเรามันก็อาจจะมีปาฏิหาริย์บ้างนะสิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้มันก็เกิดขึ้นได้แล้วนะ Two of Cups Nine of Wands Strength Queen of Pentacles คนกองนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองสูงซะจนหลายๆคนอาจจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่หรือใครก็ตามที่เขาดูคุณอยู่แล้วเขาเอ็นดูคุณเขามีความรู้สึกที่ดีให้คุณน่ะเขาไม่กล้าเข้ามาช่วยเพราะว่าเห็นว่าคุณน่ะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงบางทีก็ไม่กล้ามาเตือนคุณกลัวว่าถ้าเตือนไปแล้วบอกไปแล้วเดี๋ยวคุณจะโกรธไม่อยากมีปัญหาค่ะเขาก็เลยมองคุณอยู่เงียบๆไม่กล้าเข้ามายุ่งในชีวิตของคุณเพราะเห็นว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงทำอะไรด้วยความสามารถของตัวเองได้และคุณก็ประสบความสำเร็จมาเยอะแยะมากมายเลยล่ะแต่ณวันนี้ คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆเพื่อก้าวต่อไป ให้ชีวิตมันได้มีอะไรใหม่ๆแล้วก็เจริญเติบโตต่อไปคุณมีปัญหาเรื่องของสภาวะการลงทุนการเงินความเสี่ยงตรงนี้พอคนที่เก่งมามากๆเนี่ยวันหนึ่งที่อยากจะขอความช่วยเหลือจากใครคุณก็ไม่กล้าช่วยส่วนคนที่เขาอยากจะช่วยเขาเห็นคุณว่าเออคุณมั่นใจในตัวเองสูงคุณเก่งและเขาก็ไม่กล้าที่จะยื่นมือหรือว่าไม่กล้านำเสนอที่จะช่วยคุณแต่จริงๆถ้าคุณอ่อนลงสักนิดนึงหรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณรู้อะว่าว่าเขาคนนั้นคือใครอะบางคนก็เป็นพ่อแม่บางคนก็เป็นญาติพี่น้องเป็นแฟนหรือใครก็ตามคนเนี้ยสามารถช่วยเหลือเราได้และพร้อมที่จะช่วยเหลือเราด้วยเพียงแต่คุณอ่อนลงสักนิดนึงอามาเดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะว่าแล้วมีอะไรจะแนะนำคนกองนี้อีกไหม คนคนนี้ อยู่ไม่ได้ไกลจากตัวคุณเป็นคนรอบข้างประมาณว่าเราเก่งอ่ะเราไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใครคือเราพึ่งตัวเองมาตลอดเนี่ยจริงๆเขาเคียงข้างคุณแล้วเขามองคุณอยู่บางทีแอบมองแบบเงียบๆไม่กล้าส่งเสียงไม่กล้าถามแอบมองคุณอยู่เงียบๆนะคะบางคนนะคนกองนี้อาจจะมีมรดกตกทอดจากคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็ได้นะเคยได้มรดกตกทอดจากพ่อแม่หรือบางคนได้แล้วหมดแล้วบางคนเพิ่งได้หรือบางคนอาจจะกำลังจะได้สิ่งที่จะทำให้คุณเดินต่อได้ก็คือคุณลดความเชื่อมั่นในตัวเองนิดนึงบางคนต้องลดอีโก้ลงนิดนึงเพราะว่าคุณเคยประสบความสำเร็จมาเยอะอนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอบ้างอาจจะขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างคนที่คุณไว้ใจได้ขอคำปรึกษาเขาขอเงินลงทุนหรือว่าขอความช่วยเหลือใดๆกับเขาบ้างเข้าไปคุยกับเขาบ้างคุณคุณยืนด้วยลำแข้งของตัวเองมานานมากการจะไปขอความช่วยเหลือใครเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับคุณแต่คนกองนี้บอกเลยค่ะว่าคนที่จะช่วยเหลือคุณได้จริงๆแล้วทำให้ชีวิตของคุณมันเดินหน้าต่อไปได้คือคนใกล้ชิดคุณคนที่คุณเคยมองข้ามไปหรือคนที่คุณเคยคิดว่าเขาคงช่วยเหลือคุณไม่ได้หรอกเชื่อว่าคุณจะมีทางออกที่ดีในชีวิตนะคะลองพิจารณาดูนะยังไงขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ ค่ะสำหรับใครที่เลือกกระเป๋าสตางค์หมายเลขสองนะคะไพ่กองที่สองเป็นมันดาล่านะคะข้างในจะมีช่องให้ใส่เป็นบัตรใส่บัตรได้หลายใบนะคะตอบโจทย์มากใครที่มีเงินเยอะๆลายมันดาล่าก็คือเป็นพลังงานแห่งจักรวาลนะคะใครที่สนใจทักข้อความมานะแล้วก็ก่อนที่เราจะส่งสินค้าให้กับคุณเนี่ยเราจะมีการปรับพลังงานให้ทุกชิ้นนะคะเพื่อให้สินค้าของเราเข้ากับพลังงานของเจ้าของให้มากที่สุดนะคะมาเดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่กันนะคะว่าณตอนนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงมีความสับสนเรื่องอะไรบ้างนะคะ ใบแรก Nine of Pentacles Queen of Swords Six of Pentacles Two of Pentacles โอ้โห คนกองนี้นี่ชัดเจนมากค่ะ อะไรที่ทำให้คุณสับสนหรืออะไรที่เป็นตัวทำให้คุณไม่สามารถเดินตามสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน ไม่สามารถเดินตามสิ่งที่คุณนึกคิดได้ การเงินค่ะ ขึ้นมาแบบเด่นๆโดดๆเลยความคิดเปลี่ยนเพราะว่าจำนวนเงินในกระเป๋าเปลี่ยนของคุณเนี่ยที่สับสนแล้วก็ไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาจะเดินหน้าจะถอยหลังหรือว่าจะอยู่กับที่เพราะว่าเงินค่ะเรื่องเงินเรื่องเดียวการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะนั้นคุณก็ไม่อยากเสี่ยงกับอะไรที่มันมันมีความเสี่ยงมากเกินไปเมื่อการเงินมันขึ้นมาเด่นชัดขนาดนี้จะทำยังไงต่อล่ะ หลายคนทำงานเกี่ยวกับงานออนไลน์ด้วยนะหรือบางคนอยากจะเริ่มต้นทำงานออนไลน์ด้วยนะคะ แต่งานออนไลน์ถามว่ามันยากไหม มันก็ไม่ได้ คือแรกๆอะมันยากค่ะเพราะว่าเรายังเพิ่งเริ่มต้นเนาะอะไรก็ตามที่เราเพิ่งเริ่มต้นทำอะมันยากทั้งหมดแหละและโดยเฉพาะถ้าเราไม่มีทีมไม่มีที่ปรึกษามันไม่รู้จะปรึกษาใครอะถามว่างมเข็มอยู่คนเดียวทำได้ไหมมันก็นานนะกว่าจะงมได้แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยหรือจะไป เรียนไปเข้าคอร์สเรียนบางทีการเงินคุณก็อาจจะไม่ได้พอที่จะเข้าคอร์สมากมายขนาดนั้นซึ่งสิ่งสิ่งนี้แหละที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะกล้าที่จะออกไปเดินในสิ่งที่คุณต้องการได้อะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ดีๆคุณพับเก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่าดูจากเงินในกระเป๋าแล้วมันไม่น่าถ้าเกิดว่าคุณอยากทำงานสมมติว่าสมมติว่าถ้าอยากทำงานออนไลน์ล่ะจะเริ่มต้นจะเป็นยังไงบ้างขอหนึ่งใบนะ คุณก็ยังไม่กล้าแรกๆมาเนี่ยคือคุณมองคนอื่นว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วคุณอยากทำมั่งเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาทำแล้วสำเร็จไงหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์อ่ะคุณก็ยังไม่ค่อยกล้ายังจดจดจ้องจ้องอยู่แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไปเรียนรู้จากคนอื่นเรื่อยๆนะลองเรียนรู้เรื่อยๆแล้วจะประสบความสำเร็จไหมล่ะถ้าเกิดว่าออกมาจากใน safe zone ของคุณออกมาจาก comfort zone ของคุณประสบความสำเร็จค่ะคุณ ลองทำเลยค่ะเพราะว่าคุณน่ะเหมือนกับว่าไปครูพักลักจำมาหลายหลายอย่างและลองทำเลยค่ะเอามันสักเรื่องนึงถามว่าแรกๆอ่ะมันประสบความสำเร็จเลยไหมแน่นอนแรกๆมันมันยังไม่สำเร็จหรอกค่ะแต่เชื่อเถอะคุณลองทำนะแล้วลองเปิดใจดูดูสิไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่คือความสำเร็จเห็นความสดใสในชีวิตต่อไปคุณไม่ต้องสับสนแล้วนะทางออกมีค่ะทางเดินต่อมีค่ะไปเลยค่ะอะไรที่คุณอยากทำถามว่าเรื่องการเงินสำคัญไหมสำคัญค่ะแต่เริ่มจากเล็กๆก่อนละกันคนเรามันต้องเริ่มจากเล็กๆถ้าไปรอให้เงินพร้อมไม่พร้อมแล้วค่ะการเงินไม่มีไม่มีคำว่าพร้อมอ่ะลองลงมือทำดูนะคะส่วนใครที่บอกว่าอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้องการจะเป็นออนไลน์ล่ะเป็นออฟไลน์ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานงานแบบออฟไลน์นะคะ ถ้างานแบบออฟไลน์คุณทำเรื่องงานฝีมือหรือว่างานความสวยความงามประดิษฐ์ประดอย พวกเสื้อผ้าหรือว่าอาหารแฟชั่นที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามใส่ศิลปะลงไป หรือแม้กระทั่งการทำงานอะไรที่อยู่คนเดียว แต่จริงๆพลังงานออกมาเนี่ย การทำงานคนเดียวมันควรจะเป็นออนไลน์ด้วยนะ ออฟไลน์อย่างเดียวก็มีหน้าร้านก็ได้ แล้วก็ออนไลน์ด้วยนะ จะดีกว่า เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ย คุณน่าจะทำงานคนเดียวแล้วน่าจะ work กว่าด้วยเนี่ยจริงๆ หรือหา partner ก็คือเป็น partner แค่คนเดียวที่คุณไว้ใจได้ คือคนเรามันต้องมีที่ปรึกษาค่ะคุณ คนเราจะเก่งคนเดียวมันมันไม่ได้หรอก หาที่ปรึกษาที่คุณไว้ใจได้สักคนหนึ่ง เพราะว่าคนอย่างคุณเนี่ยไม่ชอบความวุ่นวายสักเท่าไหร่หรอก หา partner หาคู่คิดสักหนึ่งคนก็ได้ หรือไม่ถ้ามันไม่มีจริงๆ คุณก็ลุยคนเดียวได้เลย ส่วนด้านการเงินที่มันเป็นปัญหาเนี่ย เริ่มต้นทำจากสิ่งที่คุณมีก่อน อะไรที่มันไม่ต้องลงทุนหรือลองไปปัดฝุ่นดูว่าที่บ้านคุณมีอะไรที่มันพอจะพอจะเอามาแบบประยุกต์ทำได้ไหม เอามา ดี ไอ วาย ทำแบบนี้แบบนี้ได้ไหม เอาสิ่งที่มันอยู่ในบ้านคุณนะคะ เอาลองมาประยุกต์แล้วลองทำดูก่อนเนาะ เชื่อว่าคุณมีความสามารถอยู่ในตัวนะ พยายามดึงมันออกมาแล้วอย่าคิดว่าคุณไม่เก่งนะคะ แรกๆก็ไม่มีใครเก่งหรอกค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆแล้วจะเก่งเองและคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ยังไงขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เลือกหมายเลขสามนะคะ หรือว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ลายมันดาล่าแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีช่องให้ใส่เผื่อใครที่มีเงินเยอะใส่ไม่พอกลัวใส่ไม่พอใส่ไปเลยค่ะให้ตุงๆ แล้วก็มีช่องสำหรับเก็บบัตรด้วยนะคะ ใส่ไปเลยให้ตุงๆไปเลยนะคะ ลายมันดาล่านี้ก็จะเป็นลายแห่งจักรวาลมันดาล่านะคะ ท่านใดสนใจทักข้อความมานะคะ ก่อนที่จะส่งสินค้าให้กับคุณเราจะปรับพลังงานเพื่อให้เข้ากับเจ้าของให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะนั้นใครที่สนใจนะคะ ทักมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับพลังงานให้ก่อนที่จะส่งถึงมือคุณนะมาต่อไปเรามาดูพลังงานของคุณนะตอนนี้กันบ้างนะคะ ใครที่กำลังสับสนในชีวิตอยู่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี จะซ้ายจะขวาจะเดินหน้าจะถอยหลังหรือจะอยู่กับที่จะยังไงดี ดูพลังงานคุณก่อนนะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ Four of Wands เบื่อหน่ายสุดๆ Four of Pentacles Chariot อยากไปเที่ยวก็ไม่ได้ไป <laughs> และสุดท้าย Queen of Cups คือที่ขำเพราะอะไรรู้ป่ะ คืออยากจะออกไปจากชีวิตเดิมๆ อยากออกจากงาน อยากออกไปจากวงจรตรงนี้ แต่ในขณะเดียวกัน เงินก็ต้องเก็บ เงินก็สำคัญ อยากออกไปเที่ยวไม่ได้ไปค่ะ สุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่กับที่อยู่บ้าน อยู่กับที่ทำงานเหมือนเดิม วงจรชีวิตหลอบเดิม แต่ในขณะเดียวกัน คุณเองก็มีวิธีการปรับตัวปรับใจคุณให้ ให้มันยอมรับกับสิ่งที่อ่ะชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้ ก็ต้องจงมีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ คุณก็พยายามหาความสุขให้กับตัวเองนั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะเบื่อ พอมาดูเงินในกระเป๋า เออ อย่าพึ่งเลย หาความสุขแค่รอบๆบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะอะไรล่ะที่จะทำให้คุณสามารถเดินหน้าต่อได้ ไม่อยากอยู่ในวงจรชีวิตเดิมๆแล้วอะ Four of Cups Ace of Cups Nine of Pentacles Queen of Swords โอ้โห พลังงานไพ่เหมือนที่เปิดตอนแรกเลย คือเบื่อแต่ว่าก็ไปไหนไม่ได้ก็ต้องทนอยู่แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขอยู่กับสิ่งที่มันมีอยู่ ทั้งๆที่ใจจริงอะอยากไปเที่ยว อยากเปลี่ยนบรรยากาศ อยากหาอะไรใหม่ๆทำ บางคนไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวด้วย เป็นเรื่องของภาระหน้าที่บางสิ่งบางอย่างที่ว่าถ้าเราไปแล้วแล้วตรงนี้ใครจะทำ เพราะนั้นเนี่ย ภาระบางอย่างที่มันมันเหมือนมันจองจำคุณไว้ คุณก็ต้องอยู่อ่ะ ถ้าไม่มีคุณทำคุณไม่อยู่แล้วใครล่ะจะทำสุดท้ายคุณก็ต้องอยู่ค่ะ มันคือภาระมันคือความรับผิดชอบที่คุณต้องรับผิดชอบกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันไปเที่ยวไม่ได้ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าแล้วงานบางอย่างหรือว่าอะไรที่มันที่มันทำให้คุณหายเบื่อ คือมันอยากอยากทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่อยู่แค่ตรงเนี้ย ก็กำลังสับสนอยู่ว่าแล้วมันคืออะไรจะต้องยังไง สับสนน่ะแต่รู้ว่าใจอยากไปต่อ <laughs> หลายคนบ่นเป็นหมีกินผึ้งด้วยนะ อยู่คนเดียวก็บ่นอยู่คนเดียว สับสนอยู่คนเดียว ไม่รู้จะบ่นกับใครก็บ่นกับตัวเอง อยากไปอะไรที่มันวิเวกไปเลยอ่ะ หรือไม่ตอนนี้คุณก็วิเวกในบ้านคุณอยู่แล้ว หรือบางคนบอกไม่ได้วิเวก อยากออกไปแบบปลีกวิเวกตามธรรมชาติภูเขาน้ำตก ทะเลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณแบบไม่อยากยุ่งกับใครแล้วอ่ะ บางทีไม่มีใคร ให้ระบายออกคุณก็บ่นกับตัวเอง ระบายกับตัวเอง คือร่างกายอยากปะทะธรรมชาติ อืมจริงๆด้วยกลางคืนบางทีนอนไม่หลับด้วยอ่ะ เวลาเบื่อมากๆมันก็อุ๊ยทำไมพลังงานไพ่เหมือนกับคนกองสองอยู่เลย อยากร่างกายอยากปะทะธรรมชาติ ไปใกล้ๆบ้านก็ได้ค่ะ ตรงไหนที่มันใช้เงินเดินทางไม่ต้องเยอะอยู่ใกล้ๆบ้าน เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างคือมีเงินนะคุณอะไม่ใช่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินสักเท่าไหร่หรอก แต่ปัญหาจริงๆที่มันไปไม่ได้หรือทำให้ชีวิตคุณเดินหน้าต่อลำบากเนี่ย คือภาระหน้าที่บางอย่างที่มันบีบรัดคุณเอาไว้อะชีวิตคุณมันคือแบบนั้นมากกว่านะ การเงินก็เป็นปัญหาแค่นิดเดียวไม่ได้เยอะอะไรหรอก โอ้โหคุณ ไพ่เหมือนกองสองเลยค่ะ ออกไปเลยค่ะ คุณอยากทำอะไร คือบางสิ่งบางอย่างนะ เข้าใจอยู่แล้วว่ามันมีภาระบางอย่างที่คุณต้องทำอ่ะ แต่อย่าลืมว่าวันหนึ่งที่ไม่มีคุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะไปไหนก็แล้วแต่วันหนึ่งไม่มีคนอยู่ คนอื่นๆและทุกคนเขาก็ต้องอยู่ให้ได้ค่ะ โลกใบนี้ต้องอยู่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีคุณอยู่แล้ว คนนั้นจะอยู่ไม่ได้ คนนี้จะอยู่ไม่ได้ แรกๆเขาอาจจะลำบากสักนิดนึงเพราะว่าความไม่ชินแต่เชื่อเถอะทุกชีวิตเขาจะปรับตัวอยู่ได้วันหนึ่งไม่มีคุณอยู่ทุกคนต้องอยู่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดค่ะถ้าคุณอยากจะออกไปไหนคุณอยากจะทำอะไรตอนนี้จริงๆคุณทำได้เลยนะแล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาทีไรคือความสดใสและความประสบความสำเร็จแบบงดงามจริงๆถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทางคุณก็เดินหน้าต่อคนเดียวได้เลยแต่ถ้ามีเพื่อนร่วมทางได้มันก็ดีช่วยกันคิดช่วยกันทำเขาเรียกว่าอะไรนะหัวเดียวกระเทียมลีบใช่ไหมการมีเพื่อนที่ดีสักคนกัลยาณมิตรที่ดีสักคนก็ยังดีกว่าที่เราจะไม่มีใครเลยเนาะยังไงขอให้คุณโชคดีแล้วมีความสุขนะคะ